เดี๋ยวเราจะมากลึงดุมกันนะคะ อันนี้เป็น กลึงลายตามที่ลูกค้าสั่งนะคะ ก็จะมีกลึงช่วงนี้ แล้วก็ช่วงนี้นะคะ แล้วก็ฝั่งนี้ ไปเดี๋ยวเรากลึงกันเลยดีกว่า ด้านในฝั่งนี้เรากลึงเสร็จแล้วนะคะ ก็กำลังจะมากลึงฝั่งนี้ต่อ เรากลึงฝั่งไหนเสร็จแล้วนะคะ ก็มากลึงขอบนะคะ อันนี้ดุมหน้าเรากลึงเสร็จเรียบร้อยนะคะ นี่เรากลึงตามลูกค้าสั่ง ลูกค้าเอาปากกาเมจิมาร์กมานะคะ อันนี้เป็นเจาะลายแล้วกลึง นะคะ เดี๋ยวเรามากลึงดุมหลังกันนะคะ นี่เราก็จะกลึงตามที่ลูกค้าขีด มาร์กมาให้นะคะ มีกลึงตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็ตรงกลาง แล้วก็ขอบนี้ฝั่งนี้นะคะ ไปเดี๋ยวเราไปทำงานกันเลยดีกว่า เดี๋ยวเราจะกลึงช่องกลางกันนะคะ เรากลึงร่องกลางเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมากลึง ข้างนอกนะคะ อันนี้ดุมหลังเราก็กลึงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นลายตามลูกค้าสั่งเลยนะคะ สนใจงานดุมก็ทักแชทมาสอบถามได้เลยนะคะ งานเจาะงานกลึงก็อยากได้แบบไหนก็ส่งแบบมาได้เลยนะคะ หรือว่าจะแจ้ง ในแชทก็ได้เลยนะคะ ว่าอยากได้แบบไหนหรือว่าเอางานเข้ามาทำหน้าร้านก็ได้นะ